สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาที่ไร่ปางแกะนะคะ นี่ดูบรรยากาศโดยรอบ นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้เลย นี่นะคะ นี่เด็กๆของเรา นี่ค่ะ วิวข้างล่างนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่น้องไอด้าหันหน้ามาหน่อย นี่ นี่ค่ะ mini heart นี่ก็จะมีซุ้มแบบนี้นะคะ โดยรอบเลย ก็จะมีให้อาหารแกะนะคะ มีคนมาเซลฟี่ นี่ค่ะ นี่ ตัวนี้ ตัวโน้นนู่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 นตัวอ้วน นี่เลยค่ะ
เบื่อแล้วเบื่อแล้ว
นี่ นะคะ คนเยอะค่ะ วันนี้วันเด็กนะคะ นี่ก็จะ บรรยากาศนะคะ นี่ เซลฟี่ นี่ก็จะเป็นลานจอดรถอยู่ข้างล่างค่ะ ลานจอดรถอยู่ข้างล่าง โน้นวิวทางโน้น สวยมากเลยค่ะ นี่ ไร่ปางแกะนะคะนี่ ตรงโน้นก็จะเป็นภูเขานะคะ ภูเขามาก นี่ วันนี้ก็เยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าเป็นวันเด็ก ตรงโน้นก็จะเป็นดอยไร่ข้าวโพดไร่มันนะคะ นี่ ก็นี่ประมาณนี้ค่ะ บรรยากาศโดยรอบอยู่ข้างบนนะคะ บนดอยเลยบน เขาบนดอยเลยนะคะ นี่ ตรงนี้เขาก็จะปูหญ้านะคะ นี่ค่ะ แดดก็จะจ้าหน่อยนิดนึงนะคะ เพราะว่ามัน ตอนประมาณบ่ายสองบ่ายสามเนาะ นี่เลยค่ะ สวยงามค่ะน้องแกะ นี่น้องแกะน่ารัก เยอะมากเลย
เดี๋ยว
โน่นฝูงโน้น ค่ะ ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ เดี๋ยวเก็บคลิปใหม่ให้ชมนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะคะ ขอบคุณค่ะ